ที่เราอยู่ตรงหน้าเราก็คือหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ อ่ะอยากให้คุณหมอช่วยเล่าประวัติหลวงพ่อพรหมสักนิดนึงครับคุณหมอว่าท่านเป็นพระแบบไหนยังไง ประวัติท่านสักเล็กน้อยครับเพื่อให้คนได้รู้จักหลวงพ่อพรหมมากขึ้น
ครับ คือครับผม
ครับ
ก็หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยจริงๆแล้วท่านเป็น พระที่จริงๆใช้ว่าเก่งตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสแล้ว
อืม
ด้วยความเก่งของท่านเนี่ยได้มาจาก คุณพ่อท่านก็คือโยมสุวรรณ
ครับ อืม
นะครับท่านเกิดเมื่อวันที่20 ตุลาคม นะครับปี 2456นะครับเกิดปีฉลูนะครับตอนนั้นเนี่ยก็โยมพ่อนี่ก็คือเป็นเหมือนกับ
ครับ อืม อืม
เป็นจอมขมังเวทนะถ้าเรามองนะ
อ่า
คือแบบเรียนรู้พวกอักขระยันต์คงกระพันเนี่ย
ครับ
ตอนท่านเป็นวัยรุ่นเนี่ยท่านก็เหมือนกับว่าด้วยได้วิชาตรงเนี้ยตอนเป็นวัยรุ่นก็ ไปตีรันฟันแทงอะไรเงี้ย
อืม
เอามีดจ้วงกันอะไรเงี้ยกับ
อืม
คู่อริก็ไม่มีใครเป็นอะไร
อ่า
คือฝ่ายนู้นเขามีวิชาแต่ฝ่ายท่านก็มีอะไรเงี้ย
ครับ อ่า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 
นะครับท่านก็เป็นตั้งแต่สมัยนั้นแหละตอนจนกระทั่งมาบวชตอนเมื่ออายุ23 ปี
ครับ
นะครับท่านก็มีพระอุปัชฌาย์เป็นหลวงพ่อฟักวัดทำเลไทย
อืม
นะครับก็แล้วก็มีเหมือนกับมีครูบาอาจารย์ท่านอื่นอีกเช่น มีหลวงพ่ออ่ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนหลังก็มีเหมือนกับ มีพระอาจารย์อีกหลายท่านนะครับ
อืมอืม